ครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ สอง นะครับ ของการใช้งานโปรแกรม photostory นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Start แล้วก็คลิกไปที่ All Program นะครับ แล้วก็ไปที่ไอคอน photostory นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหน้าแรกที่เข้าสู่โปรแกรม photostory ครับจุดแรกที่ขอแนะนำคือ Begin a new story นะครับ หมายถึงการเริ่มต้นสร้างวิดีโอชิ้นใหม่นะครับ อันที่สองครับ Edit a Project หมายถึงการเข้าไปแก้ไขงานที่เคยสร้างเอาไว้แล้วนะครับ อันที่สามนะครับ Play a story หมายถึงการเล่นไฟล์วิดีโอที่เราสร้างเสร็จแล้วต้องมีการบันทึกไฟล์เป็นวิดีโอเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อได้นะครับ ครับวันนี้เรามาสร้างคลิปวีดีโอใหม่ก็คลิกที่คำว่า Begin a new story นะครับ คลิกปุ่ม next ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับ import picture คือแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม import picture นะครับก็จะพบด้านซ้ายมือเป็นไอคอนหรือว่าโฟลเดอร์ที่สำหรับเก็บรูปภาพที่เราเก็บไว้นะครับ ขวามือก็จะเป็นการแสดงรูปภาพนะครับ คลิกเลือกรูปคลิกโอเคนะครับ เราจะเอามาทีละรูปหรือว่าจะเอามาทีละหลายหลายรูปภาพก็ได้นะครับในกรณีที่เราจะหลายรูปภาพนะให้เราคลิกที่ภาพแรกก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ภาพสุดท้ายที่เราต้องการนะครับ กดปุ่ม Shift ก่อนนะครับ คลิกโอเคครับ ก็จะออกมาดังนี้นะครับ ภาพไหนที่เราไม่ต้องการก็สามารถลบได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม delete ตรงนี้นะครับ สมมติไม่ต้องการภาพนี้นะครับ ก็คลิก delete นะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นการปรับแต่งรูปภาพนะครับ เป็นการปรับแต่งรูปภาพก่อนที่จะไปใช้งานได้จริง เช่นการแก้สีของภาพ การแก้ไขตาแดงนะครับ การหมุนรูปภาพ หรือจะเปลี่ยนสีเป็นภาพต่างอีกด้วยนะครับ อันนี้เข้าไปแก้ไขได้นะครับ ถ้าเสร็จหลังจากแก้ไขแล้วก็คลิกปุ่ม next ต่อไปนะครับตรงนี้เราจะพิมพ์ข้อความนะครับ อธิบายภาพทีละภาพทีละภาพนะครับ ก็สามารถอธิบายข้อความนี้ได้นะครับอันนี้นะครับ สมมุติว่าอธิบายข้อความนะครับแล้วจะออกตรงนี้นะครับ ตัวอักษรนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ สีสามารถเปลี่ยนได้รูปแบบตัวอักษรได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเปลี่ยนสีนะครับคลิกโอก่อนจะคลิกโอเคก็ปรับแต่งขนาดเขาหน่อยนะครับเขาจะได้ให้พอดีนะครับนี่สมมุติว่าเป็นคำอธิบายภาพนะครับทำทุกภาพเลยนะครับ หรือจะไม่อธิบายก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วคลิกปุ่ม next นะครับปุ่มจุดนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับอัดเสียงแต่ละภาพแต่ละภาพอธิบายได้นะครับ อัดเสียงตรงนี้ไปได้นะครับเช่นอธิบายภาพนี้เป็นการภาพที่เป็นการไปรับใบประกาศนียบัตรที่สำเร็จการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราคลิก stop นะครับ แล้วเรา preview ดูนะครับ เห็นไหม นะครับ ก็ stop นะครับ อ่าอันนี้คือเป็นอธิบายภาพนี้นะครับ และภาพนี้ก็สามารถอธิบายเพิ่มอีกนะครับ อธิบายเสร็จนะครับ ตรงนี้ customize motion ถึง การที่เราเข้าไป ต้องการให้กำหนดเวลา ที่ภาพปรากฏออกมานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ เป็นการที่ว่าภาพออกมาจะเป็นการตัดภาพซูมภาพยังไงได้นะครับ สำหรับ transition ตอนนี้นะครับ เป็นการ เปลี่ยนลักษณะของรูปภาพที่ที่ซูมออกมานะครับ เวลากดออกมาเป็นการเปลี่ยนภาพนะถ้าได้ภาพเรียบร้อยแล้วก็ เลือกตอนนะครับถ้าได้เรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกปุ่ม save ก่อนนะครับ ถึงจะไปภาพต่อไปได้นะครับ แล้วก็คลิกภาพต่อไปนะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายๆรูปแบบนะครับ มีหลายสิบรูปแบบครับ ถ้าเลือกปุ๊บหากว่าพอใจแล้วเราก็ save นะครับ save แล้วก็ภาพต่อไปอีกนะครับ ภาพนี้นะสมมตินะครับ ก็ได้แล้วก็ save ถ้าหมดแล้วก็ คลิกสมมติว่าหมดแล้วนะครับ คลิกนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อันนี้ใส่เสียงเรียบร้อยแล้วปรับแต่ง การออกมาของรูปภาพ การกำหนดเวลาภาพเรียบร้อยก็คลิก next นะครับ ต่อไปก็เป็นการแทรก เสียงเพลงครับ select music นะครับ ก็ไปดูจะเอาจากที่ในที่เครื่องมีอยู่เป็น music library อันนี้ sample นะครับ เป็น รูปตัวอย่างนะครับ เป็นเสียงตัวอย่าง หรือจะเอามาจาก เอ็ม พี สาม ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้ว สามารถ พรีวิวฟังได้เหมือนกันนะครับ เป็นภาพประกอบนะครับโอเคนะ ถ้าไม่พอใจตรงนี้สามารถปิดได้คือ delete ทิ้งเลยครับ แล้วก็เข้าไปใส่ใหม่อีกครับ สมมติจะเอาตัวนี้มานะครับ ก็ คลิก Open นะครับ มันก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ พอเสร็จจากการที่ใส่เสียงดนตรีแล้วนะครับ ก็คลิก next นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ save your story นะครับ มีสองอย่างนะคือ save แบบแก้ไขได้กับแก้ไขไม่ได้นะครับ แก้ไขได้คลิกตรงแก้ไขไม่ได้นะครับ ตรงนี้ save your story นี่นะครับ อันนี้คือแก้ไขเป็นทำเป็นแบบ ซี ดี นะครับ สามารถไปเปิดที่ไหนก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีโปรแกรม Photo Story นะครับ สำหรับ Save Project นี้เป็นการเซฟแบบแก้ไขได้ คือถ้าเราจะทำไม่สำเร็จ นะก็มาแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆได้นะครับ แล้วจะพอเซฟปุ๊บเนี่ยต้องดูว่าไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ หาที่เก็บนะครับ ไปเก็บไว้ที่ไหนดี สมมติจะไปไว้ที่ได้ดีนะครับ ได้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะ สร้างโฟลเดอร์ไหมหรือสร้างกันนะครับ file name นะครับ ชื่อก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าจะตั้งก็สมมติจะตั้งเป็น สองสองหนึ่งนะครับ ก็คลิก save นะครับ เรียบร้อยแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องคลิกนะครับ เห็นไหมสังเกตตัวนี้ D สองสอง นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ คลิก next ก็จะวิ่งแล้ว เป็นการเซฟแบบไฟล์แก้ไขไม่ได้ สามารถเอาใส่ใน ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็เอาไปเปิดในเครื่องที่มีโปรแกรมก็เปิดได้นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คลิก exit นะครับพอคลิก exit ปุ๊บเครื่องก็จะถามเราว่า ไอเราจะเซฟแบบไอที่แก้ไขได้ไหมนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอา ไฟล์เราก็คลิก yes นะครับเรียบร้อยแล้วก็ ตรงนี้จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ อันนี้สมมติตั้งเป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับ อยู่ในได้ได้ดีนะครับ คลิก save นะครับ มันจะวิ่งต่อไปนะครับ ก็หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเราไปดูว่าไฟล์ที่เราทำไว้มีจริงหรือไม่นะครับ คลิกที่ นะครับได้ดีนะครับ ก็ไปหา ไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ สองสองนี่คือไฟล์ที่ แก้ไขไม่ได้ ตรงนี้หนึ่งหนึ่งไฟล์ที่แก้ไขได้ ลองเปิดดูสักหน่อยสิครับ ให้เปิดไฟล์นิโลนะครับ มีจริงไหมนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ